ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ลิเวอร์พูลพบเบรนท์ฟอร์ด ฟานไดค์คัมแบ็กแต่กลางแบนหนึ่ง ฟันฉับสกอร์ ลิเวอร์พูลลุ้นเก็บแต้มไล่จี้จ่าฝูงเมื่อมีคิวรับมือเบรนท์ฟอร์ดด้วยสถิติขี่มิด แพ้แค่หนเดียวเท่านั้นจาก สิบเอ็ด นัดที่เจอกันในแอนฟิลด์ โดยชนะได้ตลอด เจ็ด หนล่าสุดอีกต่างหาก รีวิวฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลิเวอร์พูลปะทะเบรนท์ฟอร์ด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถ่ายทอดสดทรูพรีเมียร์ฟุตบอลหนึ่งและสอง สนามแอนฟิลด์ ความพร้อมก่อนแข่งเจอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่หงแดงกำลังกลัดกลุ้มไม่เบา นอกจากผลงานไร้ชัย สอง เกมติดทั้งในลีกและยูโรปาลีก ยังประสบปัญหาขุมกำลังนอกจากไร้แอนดรูโรเบิร์ตสัน สเตฟานบายสติดและติโก้อคันตารา พักยาวแล้วก็มีเคอร์ติสโจนเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริง คาดคัมแบ็กอีกทีตอนหมดเบรกทีมชาติ รวมถึงเช็คอาการข่าวเดี้ยงของแรนกราเฟนเบิร์ส มีเท่านั้นในแดนกลางยังขาดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์สะสมครบ ห้า ใบเหลืองจากเกมบุกตีเสมอลูตัน เปิดโอกาสวาตารุเอนโดได้เสียบตำแหน่งเบอร์ หก แต่ข่าวดีคือเฟอร์กิลฟานไดหายป่วยพร้อมคุมแนวรับ ส่วนแบ็กซ้ายมีแนวโน้มใช้โจโกเมสแทนที่คอสตาซิมิคาส ซึ่งฟอร์มตก สาม ตัวบนหรือยกแผงโมฮัมเหม็ดซาลาห์ออกสตาร์ทเคียงข้างดาร์วิน นูนเญซ และดิโอโก้ โชต้า ด้านโธมัสแฟรงก์กุนซือทีมตราพึ่งเผชิญปัญหาบาดเจ็บเล่นงานไม่แพ้กัน ล่าสุดแอรอนฮิกกี้ฟูลแบ็กดาวรุ่งเลือดสกอตเดี้ยงเพิ่มกลับมาได้อีกทีปีหน้า ตลอดจนตัวเจ็บเดิมๆมีทั้งริโก้เฮนรี่ เควินชาเดอร์ มิเคลดัมสการ์ด จอร์ดดาซินวา แชนดอนบัปติส รวมถึงไอแวนโทนี่หอกตัวเก่งถูกแบนยาว ข้อหาเล่นพนันบอล แดนหน้ารอเช็คฟิตคีนลูอิสพอตเตอร์เจ็บน่องแต่ไม่น่าหายทัน คู่หอกยังคงเป็นบริยองเอมเบลโมกับโยอันวิซ่า ขณะที่วิตาลียาเนลถูกขยับจากมิดฟิลด์ไปเล่นวิงแบ็กซ้ายแก้ขัด ลงมาพื้นที่เฝ้าเสาได้มาร์คเฟรเคนหายเจ็บตั้งแต่นัดก่อนถูกเปลี่ยนลงแทนที่โทมัสสตราโคชาพอดี นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม ลิเวอร์พูล สี่ สาม สาม อลิสซอน เบเกอร์ เทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน อิบราฮิมาโกนาเต้ เฟอร์กิล ฟานได โจโกเมส โดมินิค โซบอสไล วาตรุเอนโด ไรอัน กราเฟนเบิร์ช โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดาร์วิน นูนเญซ ดิโก้ โชตา เบรนท์ฟอร์ด สาม ห้า สอง มาร์ค เฟรเคน คริสโตเฟอร์ อาเยอร์ เนธาน คอลลินส์ อีธาน พินนอก มัตเลอร์สเลป มาทีอัส เยนเซน คริสเตียน นอร์การ์ด แฟรงค์ ออนเยกา วีตาลี ยานิว บียอง เอมเบโม โยอันวิซ่า ความน่าจะเป็นของเกม ลิเวอร์พูลประสบปัญหาจัดทัพพอสมควรทั้งด้วยอาการบาดเจ็บและติดโทษแบน แต่ฝั่งเบรนท์ฟอร์ดดูอาการหนักกว่าอีก เดิมเป็นรองอยู่แล้วไม่น่าต้านไหว แต่มุมที่หงแดงจะเสียประตูก็มีด้วยเช่นกัน ผลการแข่งขันที่คาดลิเวอร์พูลชนะเบรนท์ฟอร์ด สามต่อหนึ่ง เจ เค ชมพึ่งเอาตัวรอดได้ดียามขาดโทนี่ เจอร์เก้น คล็อปป์กุนซือของลิเวอร์พูลชื่นชมเบรนท์ฟอร์ดรักษาอันดับของทีมได้ดี แม้ไม่มีแข้งสำคัญอย่างไอแวนโทนี่ที่ติดโทษแบนจากการเล่นพนัน โทนี่ซึ่งเป็นดาวซัลโวของสโมสรสามซีซั่นที่ผ่านมา โดนแบนยาว แปด เดือน และไม่ได้ลงสนามตั้งแต่ สิบหก มกราคมที่ผ่านมา อย่างไรก็ดีโทมัสแฟรงค์พาทีมรั้งอันดับ เก้า บนตารางคะแนน ก่อนเกมเยือนแอนฟิลด์วันอาทิตย์นี้ พร้อมสถิติชนะรวด สาม เกมหลัง โดยหลายต่อหลายเหตุผลการดวลกับโทมัสแฟรงค์และเบรนท์ฟอร์ดคือโคตรแห่งความท้าทาย คล็อปป์กล่าว พวกเขาไปได้สวยมาก ผมไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะแฮปปี้กับฤดูกาลนี้เต็มร้อยหรือเปล่า แต่การเสียไอแวนโทนี่นักเตะคนสำคัญนั้นมันร้ายแรงมาก แต่พวกเขามีเสถียรภาพบนตารางคะแนน บางทีนี่คือสิ่งที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการ ผ่านสถานการณ์นี้ไปแล้ว จากนั้นเมื่อเขากลับมาก็ใช้งานเขาอีกครั้ง จัดระบบกันให้ดี พวกเขามีปัญหาบ้างในฤดูกาลนี้ ในการทำความคุ้นเคยกับการลงสนาม โดยไม่มีไอแวน ผมอยากบอกแบบนี้นะ แต่เมื่อคุณมองไปยังตารางคะแนน พวกเขาอยู่กลางตารางและมีแนวโน้มไต่ขึ้นมาด้วย ไม่เน้นเจิม แฟรงค์อวยหง สองจุดศูนย์ สร้างทีมสุดแกร่ง โทมัสแฟรงค์ผู้จัดการทีมเบรนท์ฟอร์ดชื่นชมลิเวอร์พูลกลับมาสร้างทีมใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ก่อนเยือนแอนฟิลด์เกมพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ เดอะบีเดินทางเยือนเมอร์ซี่ไซด์พร้อมตั้งเป้าคว้าชัยสี่เกมติดต่อกัน หลังเกมเยือนก่อนหน้านี้บุกไปเชือดเชลซี สองต่อศูนย์ หงแดงชนะรวดเกมในบ้าน แปด นัดรวมทุกรายการ ซึ่งเจอร์เก้น คล็อปป์หวังว่าลูกทีมจะกลับมาเรียกฟอร์มเก่ง หลังบุกพ่ายตูลูส สองต่อสาม ศึกยูโรปาลีกเกมกลางสัปดาห์ แฟรงค์กล่าวว่านานกว่า ห้า ปีแล้ว ลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมระดับท็อป ไม่ใช่แค่ในพรีเมียร์ลีก แต่ในโลก พวกเขามีโค้ชและทีมงานที่ยอดเยี่ยม และมีนักเตะชั้นยอดอีกต่างหาก พวกเขามีพลังงานใหม่ภายในทีมด้วยการเซ็นสัญญานักเตะใหม่ โซโบสไลคือนักเตะที่ยอดเยี่ยม นูนเยสกำลังเข้าใกล้ระดับท็อปของตัวเอง และโชต้าคือยอดนักเตะ ดิอาซ ผมดีใจที่ได้ยินว่าครอบครัวของเขาปลอดภัยแล้วในตอนนี้ เขาคือนักเตะที่วิเศษ จากนั้นคุณยังมีคนที่โดดเด่น ยิงได้ ยี่สิบห้า ลูกบวกอย่างซาลาห์ นี่คือทีมที่น่าเหลือเชื่อแห่งแอนฟิลด์ หนึ่งในสนามเยือนที่ยากลำบากที่สุด หากไม่ใช่สนามที่ลำบากที่สุดนะ นี่เป็นบททดสอบที่ยากลำบาก แต่เราก็เชื่อมั่นในตัวเองเหมือนอย่างที่เคย เราจะพยายามฉวยเกมมาจากลิเวอร์พูลให้ได้ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่า จนถึงตอนนี้ยังไม่มีวี่แววว่าไรอันกราเฟนเบิร์กจะกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลได้เลย หลังจากที่เจอร์เก้น คล็อปป์ยืนยันว่าเขามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยจึงพลาดเกมที่ไปเยือนตูลูสเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ตอนนี้ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับเวลาเพียงเท่านั้นแล้วว่ากราเฟนเบิร์กนั้นจะฟิตทันในเกมที่พบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้หรือไม่ และถ้าไม่ก็จะทำให้ทีมลิเวอร์พูลขาดกองกลางสำคัญสำคัญมากถึงสามคน เคอร์ติส โจน อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ และกราเฟนเบิร์ก ซึ่งถ้ารวมกับนักเตะที่เจ็บอยู่แล้วในตำแหน่งนี้ อย่างเตียโก คันตารา และสเตฟาน บายเซติตนั้น จะทำให้พวกเขาขาดมิดฟิลด์มากถึง ห้า คนเลยทีเดียว ในรายของแรนกาเฟนเบิร์ดเชื่อว่าอย่างน้อยๆถ้าไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก็น่าจะมีชื่ออยู่ในม้านั่งสำรองได้นะครับเพราะแค่ต้องรอเช็คความฟิตของตัวเองเท่านั้น แต่ถ้าไม่งานหยาบแน่ๆสำหรับกองกลางที่เหลืออย่างโดมินิค โซบอสไลฮาวิเอลเลียต วาตารุเอนโดไม่แน่อาจจะต้องปรับให้โคดี้กักโปลงมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์อีกครั้งนะครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าหลังจากที่เกมในสุดสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลจะไม่มีเคอร์ติสโจนและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์สองกองกลางของทีมและแม้ว่าเจอร์เก้น คล็อปจะย้ำแย้มว่าเขาอาจจะพิจารณาในการปรับให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมายืนในตำแหน่งเบอร์หกแทน แต่เอ็กโคเชื่อว่าโอกาสนั้นจะเป็นของวาตารุเอนโดที่มีโอกาสที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครั้งที่สองในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมากกว่าแม้ เจ เค จะบอกว่าเขาต้องการเวลาปรับตัวแต่ดูเหมือนว่าด้วยสถานการณ์นั้นน่าจะทำให้โอกาสมาถึงเขาแล้วในเวลานี้ อย่างที่คล็อปบอกในการสัมภาษณ์ล่าสุดว่าถ้าเขาเอาเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนมาเล่นในตำแหน่งนี้ ทีมจะสูญเสียแบ็คขวาที่ดีที่สุดของโลกไปเพราะฉะนั้นเอนโดก็มีโอกาสแล้วในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้ เคอร์ติสโจนกับอาการบาดเจ็บที่น่าเป็นห่วงลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าล่าสุดเจอเก้น คล็อปอัปเดตความคืบหน้าอาการบาดเจ็บของโจนอีกครั้งซึ่งเจ้าตัวกำลังมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณแฮมสตริง และจากที่คล็อปเปิดเผยว่ามันไม่ใช่แฮมสตริงระดับที่น่าเป็นห่วงแต่นั่นก็ไม่สามารถทำให้เขาลงเล่นได้จนกว่าจะผ่านช่วงพักเบรกในการแข่งขันสัปดาห์ทีมชาติไป การแข่งขันทีมชาติจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณสองสัปดาห์หลังจากสิ้นสุดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในสัปดาห์นี้และถ้าเป็นไปตามที่คล็อปบอกโจนจะกลับมาได้ในเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์คู่แรกของสัปดาห์การแข่งขันนี้อีกด้วยแต่หากย้อนกลับไปถึงอาการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นกับโจนสถิติเองก็ชี้ให้เห็นว่าเขาเองก็น่าเป็นห่วงอย่างมากในเรื่องนี้เช่นกันและนั่นอาจจะทำให้คล็อปและทีมงานของเขามองไปถึงการเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์อีกครั้งหรือไม่ในเดือนมกราคมนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการเสริมทัพอาจจะต้องขึ้นอยู่กับการกลับมาของเตียโก้และสเตฟานไบสติดอีกด้วยซึ่งคล็อปเองก็เปิดเผยว่าทั้งคู่อาจจะกลับมาได้ในช่วงเดือนมกราคมนี้เช่นกัน เตียโก้ อัลคันตารากองกลางนอกแผนงานลิเวอร์พูลจะได้รับเส้นทางการผจญภัยครั้งใหม่อาชีพหลังสิ้นฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เมื่อทั้งอินเตอร์มิลานและยูเวนตุสพร้อมดูดร่วมทัพแบบฟรีเอเจนต์ รายงานจากสปอร์ตเมลว่ากองกลางวัย สามสิบสอง ปีย้ายจากเบรมิกมาผนึกกำลังผู้จัดการทีมเจอร์เก้น คล็อปป์เมื่อกันยายน สองพันยี่สิบ เวลานี้กำลังเข้าสัญญาปีสุดท้ายซึ่งดูทีท่าหงแดงคงไม่ต่อข้อผูกมัดแก่ดาวเตะสเปนิช นั่นเพราะเตียโก้ประวัติบาดเจ็บเนืองๆเที่ยวล่าสุดที่สะโพกเมื่อเมษายนจนถึงซีซั่นใหม่ยังไม่ได้เล่นแม้สักนาทีกรอบเวลาฟื้นราวมกราคม สองพันยี่สิบสี่ หรือใช้เวลากว่า แปด เดือนยากจะได้ไปต่อกับลิเวอร์พูล สองจุดศูนย์ ด้วยเหตุนี้สองค่ายเซเรียอาอิตาลีพร้อมยื่นข้อเสนอ สอง ปีให้ดีกรีแชมป์ เอฟ เอ คัพ คาราบาวคัพ สองพันยี่สิบสอง แต่ต้องลดค่าเหนื่อยสุทธิซึ่งรับปัจจุบันจาก สิบสอง ล้านยูโรต่อปีลงมา สำหรับคู่แข่งของงูใหญ่กับม้าลายคงเป็นทีมจากซาอุดิโปรลีกซึ่งตอบสนองทางการเงินและเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐที่เป็นเวทีอันสดใสเพื่อครอบครัวได้อยู่แดนซีวิไล ยอมแล้วพรีเมียร์ลีกหารือใช้งานเทคโนโลยีจับล้ำหน้าพรีเมียร์ลีกได้เริ่มหารือกันถึงการนำเทคโนโลยีการจับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติมาใช้งานรวมถึงการปรับปรุงการทำงานในส่วนอื่นๆของ วี เอ อาร์ ที่ล้มเหลวจะสามารถเกิดขึ้นจริงได้ในเร็วๆนี้ ตลอด สี่ ปีหลังได้มีการเปิดตัวการใช้งาน วี เอ อาร์ ในพรีเมียร์ลีกแต่กลับเต็มไปด้วยความสับสนมากกว่าที่ผ่านมาและทำให้เกิดข้อพิพาทถกเถียงขึ้นในทุกสัปดาห์ ผู้จัดการทีมและกูรูหลายคนต่างแนะนำให้มีการเปลี่ยนแปลงการทำงานของระบบหรือไม่ก็ยกเลิกระบบนี้ไปเลยแต่เบื้องหลังการทำงานของตุลาการในสนามอย่างคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือ ไอ เอฟ เอ บี ได้เริ่มมีการหารือกันหลายครั้งถึงความเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นกับระบบนี้ การยกเครื่องระบบใหม่อาจใช้เวลาหลายเดือนในการทดลองการทำงานแต่เดอะเทเลกราฟได้ระบุว่าหลายๆสโมสรมั่นใจอย่างยิ่งว่าการใช้เทคโนโลยีจับล้ำหน้ากึ่งอัตโนมัติจะได้รับการอนุมัติโดยพรีเมียร์ลีกในการออกสตาร์ทฤดูกาลหน้าการจับล้ำหน้าแบบกึ่งอัตโนมัติได้ถูกนำไปใช้งานในระบบ วี เอ อาร์ ของเซเรีย การแข่งขันของยูฟ่าและศึกฟุตบอลโลกซึ่งผลของการตรวจสอบจะถูกส่งไปยังผู้ตัดสินได้อย่างรวดเร็วกว่าระบบปัจจุบันของลีกสูงสุดอังกฤษพรีเมียร์ลีกต่อต้านข้อเรียกร้องถึงระบบนี้มาโดยตลอดแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องใช้งานมันไวกว่าที่คาดคิดไว้ เพื่อแก้ไขหนึ่งในคำวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของ วี เอ อาร์ จากบรรดาผู้จัดการทีมแฟนบอลและผู้เล่นที่ต้องรอการตัดสินอย่างวิตกกังวล รวมถึงวิธีการที่พวกเขาใช้ในการจัดการกับผลลัพธ์อื่นๆของการใช้เทคโนโลยีการดูภาพช้านั้นก็ยังคงมีคำถามเกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ